สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบอีกแล้วกับ
Close Friends React
Close Friends React วันนี้เราก็จะมา React ของวงน้องใหม่ ใช่ไหม น้องใหม่เนาะ
ใช่ใหม่อยู่
น้องใหม่จริง
ก็คือได้รับรู้ข้อมูล insight มาว่าเดบิวต์พร้อมน้องเหมียว ถูกไหม
ใช่น่าจะไล่ๆกัน
ช่วงประมาณกันใกล้ๆกัน
วงนี้มีชื่อว่า BADVILLAIN ซึ่ง
อือหือ
ให้บอกตามตรงคือไม่รู้จักสมาชิกคนไหนเลย แล้วก็ไม่รู้จักค่ายนี้ด้วยคาดว่าน่าจะเป็นค่ายใหม่หรือว่า
ไม่แน่ใจหรืออาจจะมีนานแล้ว
อืม
แล้วก็สำหรับ BADVILLAIN จริงๆอ่ะ ฉันน่ะไม่รู้จักแต่เห็นภาพ member แต่ละคนอ่ะผ่านๆแบบ
อืม
แวบๆเท่านั้น
อืม
คิดว่าสมาชิกหรือว่าเพลง ZOOM เนี่ยที่เรากำลังจะ react อ่ะ
อืม
คิดว่ามันจะออกมาในมุมไหน
ฉันคิดว่าน่าจะมีความแบบไม่ได้แบ๊วอาจจะแบบว่าเท่ๆแมนแมน
ตามชื่อเนาะ
อืมแบดแบด
อืม
BADVILLAIN
อืม fierce fierce นิดนึงใช่ไม่ได้ขายหวาน
คือจริงๆอ่ะฉันคิดว่ามันน่าจะเซ็กซี่ไหม ไม่รู้เดา
อืม
อืมฉันว่าไม่
คือคอนเซปต์วงอ่ะ ก็คือเพลงนี้อาจจะเท่อ่ะก็เป็นได้แต่ว่า
เออ
เพลงหน้าๆน่ะอาจจะขายเซ็กซี่
อาจจะมีเซ็กซี่อะไรเงี้ยก็อาจจะ
เออใช่ใช่
วุบวุบอะไรอย่างงี้อ่ะแล้วหมิวคิดว่า
ได้
BADVILLAIN เป็นวงแบบไหน
ฉันก็คิดว่าน่าจะแบบเท่ๆแบบ girl crush อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ก็สำหรับแฟนคลับของวง BADVILLAIN ที่เข้ามาดูเนาะก็สามารถมาพูดคุยมาคอมเมนต์หรือว่ามาป้ายยา member คนไหนก็ได้
อืม
ภายใต้คลิปนี้ได้เลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จริงๆก็อยากรู้เหมือนกันว่า BADVILLAIN มันจะขนาดไหน เพราะว่าคือดูจากยอดวิวอะ MV ลง 2 วัน ยอดวิว
อืม
3ล้านกว่า
อืมคิดว่าไม่ธรรมดา
ก็ คิดว่าน่าจะประมาณนึงแบบน่าจะจึ้งอยู่
อืม
แต่ละแบบอีกไหม
ฮะ
คิดว่ามีโอกาสที่จะ
ก็ อาจจะแต่เหลือแบบใช่เพราะว่าตอนนี้แค่ภาพหน้าปกก็แบบเห็นปะไฟแล้วก็ดูเทคดูอะไร คิดว่ามัน
ดูเป็นแบบสาววายร้ายอะ
เออ เฮ้ยทำไมเหมือนมีคนมานอนอยู่เลย
น่าจะจึ้ง ใช่คนเหรอ
ไม่ฉันว่ามันเหมือนมา
ไม่มัน prop ไหมวะ
อ๋อเหรอ
โคนป่ะฉันว่าเออเออ
แกเรายังไม่ดูแต่เราวิเคราะห์กันแล้วเหรอ
เหมือน เริ่มเลย
คือเก่งอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มคุณนะ ปัง ขออนุญาต
คน
จริงว่ะ
เอาเป็นภาพแบบ
เอ็กตงเอ็กตา
ระเบิด
เหมือนแบบโดนบุกอะไรอย่างเงี้ยเลย
เฮ้ยโดนต่อยไม่ใช่เมคอัพ
อ่า
Pull up with the girls, so let's go. 불러들여 혼돈, let's go. Take a gotta breathe in, breathe out. 시작부터 번호, let's go. Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. 꽉 잡아놓은 네 정신줄 툭 하고 끊어지는 중. 숨 돌려 숨.
เฮ้ย ฉันนึก อ่ะเดี๋ยวรอดูจบก่อน
네 정신줄 툭 하고 끊어지는 중 like yo You know what time it is. 우린 비비 너네 못 감당해 yeah. 소문난 savages 바로 챙길 거 챙기지 단번에 yeah. I show you how to do this right. Click clack check 하나 둘 that's right. Ring ring 소리 내 like an hourglass 가능해 그만해 you cannot
อุ้ยน่ารักคนนี้ ปีกจิ๋ว
Pull up with the girl so let's go. 불러들여 hold on let's go. 꽉 잡아놓은 이 정신줄 툭 하고 끊어지는 중. 숨 돌려 숨 숨 가라 숨 숨 돌려 숨 Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. 꽉 잡아놓은 네 정신줄 툭 하고 끊어지는 중 like You don't wanna do this. 시간 뺏지 마. 자신 없으면 이 지금 just step aside. Who this? We cross the line. 우린 틀을 부셔도 틀린 건 아니야. 네 머릿속은 온통 high high high. 보란 듯이 우리는 flying high high. 난리 피워볼 때 제대로 너네 상식을 뒤집어 we take it up up. Pull up with the girls so let's go. 불러들여 hold on let's go. 꽉 잡아놓은 네 정신줄 툭 하고 끊어지는 중 like 숨 돌려 숨
จริงๆเดียวกัน
อืม
Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. 꽉 잡아놓은 네 정신줄 툭 하고 끊어지는 중 like
อุ้ยชอบคนนี้เหมือนกัน
Breathe out. Breathe in, breathe out. 툭 하고 끊어지는 중 like Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. 툭 하고 끊어지는 중 like.
อุ้ยเป็นสัญลักษณ์วงปะ
อื ม
BADVILLAIN
คล้ายๆกับอันนี้เลยโจ๊กเกอร์อะ
อืม
อะไรอย่างนั้น อ่ะ first impression ของพวกเราสามคน อ่ะฉันขอพูดก่อน แก คือฉันชอบความแบบ
กลัวซ้ำอ่ะฮะ
โลกอนาคตมาก
อืม
คือถ้าสังเกตแล้วแบบด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะ outfit แล้วก็แบบ setting ของฉากแต่ละฉากอะคือมันจะมีความเป็นโลกอนาคตมาก
อืม
แต่ว่าบางซีนมันก็จะมีความแบบเหมือนอยู่โลกดิสโทเปียป้าที่ข้างหลังมันจะเหมือนพังไปแล้ว
อ่า
อะไรอย่างนั้นน่ะเออคือฉันชอบความแบบ feel นี้ แล้วก็เออ ตัวน้องๆอ่ะฉันรู้สึกว่าเท่เท่เลยแบบว่า คือแบบบางซีนอะมันทำให้ฉันนึก รู้สึกว่าแบบ mood อะคล้ายๆกับโอ๊ย sorry mood <laughs> mood คล้ายๆกับวง XG อ่ะ
เหมือนกันฉันก็คิดว่าเหมือนกัน
เออจาก costume เนี้ย costume แบบน้ำน้ำอ่ะฉันว่าคล้ายเนี่ย
น้ำหนัก ความเงินเงินความแบบ
เออ
มันจะมีความโลกอนาคตอ่ะ
เครื่องเยอะๆแล้ว
ใช
เออ
แบบ
่
แบบโคตรคือมีความเป็นสไตล์ที่จัดมาก
แต่ฉันว่าเป็นเวอร์ชันที่เบากว่าของ XG นิดนึง costume อะ
เออ
คิดว่ามันเป็นแบบ XG ดูเหมือนเป็นเหมือนไม่ใช่มนุษย์ละมนุษย์หมาป่าหรือแบบไป feel แบบ
เออเออเออดูเป็นเผ่าอันนึงแล้วไว้
เออใช่แต่อันนี้เหมือนเป็น
โกนหัวแล้วอันนั้นอ่ะ
คนเป็นมนุษย์ที่แบบแต่งตัวแบบร้ายๆหรือเปล่า แบบอนาคตอนาคตนิดหน่อยใช่แบบพวกตัวร้ายอ่ะ
ไม่ถึงอันเนี้ยอันนี้หรอ
อืม
ชอบแต่งตัวเยอะ
ฉันรู้สึกว่ามันดูเป็น feel แบบ ฉันไม่แน่ใจว่าสมาชิกมีคนญี่ปุ่นไหมแต่ฉันรู้สึกว่าแบบคนคนนี้เหมือนคนญี่ปุ่นเลยแบบ look ด้วย look แล้วก็แบบเสื้อผ้าวิธีการแต่งหน้ามันดูเหมือนฉันไม่แน่ใจแบบสาวเกลหรออะไรเงี้ยของญี่ปุ่นน่ะเออประมาณนั้น
ๆอือหือ แต่ว่าดนตรีที่เปิดมาก็แอบเหมือนแบบ
ดูเป็น Japan เหรอ
feel แบบเออใช่
เนี่ยฉันเห็นสิ่งนี้ฉันก็นึกถึงแบบความแบบ คาวาอิอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออเออเออดูเป็นประมาณนั้นแล้วก็มันดูเป็นแบบเหมือนวายร้ายมาบุกอะเหมือน BADVILLAIN มาบุกโลกแล้วอะไรเงี้ยเหมือนมาสำรวจโลกอะไรเงี้ย
อือหือ อืม
หรือไม่เรียกสำรวจบางทำลายแล้ว โลก
อืม
ตกแตกเป็นเสี่ยงๆละ
แต่ท่อนฮุกติดหูนะ ซูก็จะสู้
จ้ะ
เอ
แบบ
เออ
สู้สู้สู้
เออ
อ
สู้
แต่ MV ดูเพลินเพลินคือหมายถึงว่า มันสวยทุกฉากเลยเนาะแบบ
เออใช
มันมีความ AI อ่ะเหมือนโลกแบบ
่
อืม
โทเปีย something
แต่ฉันว่าเขา น่าจะเป็นแบบนั้นอะแบบว่ามาบุกโลก แล้วก็
อืม
อืม
แบบเป็นตัวร้ายอะแล้วก็ feel แบบน่าจะมายึดโลกอะเพราะว่าหลายๆซีนคือใส่โลโก้น่าจะโลโก้วงหรือเปล่า
เออใช่ อ๋อเหมือนประทับตาไปแล้วว่าแบบเออ
ใช่ ตอนแรกเปิดมาเป็นเหมือนหนังสือพิมพ์แล้วก็พ่น
อ่าเออ feel เหมือน
พ่นตรงหนังสือพิมพ์ แล้วก็แบบแต่ละซีนก็จะมี
เออ get
เล็กๆน้อยๆอยู่ในนั้นตอนจบก็คืออยู่บนตึกเลยก็คือแบบฉันน่าจะยึดแล้วแหละ
อืม ถามว่าซีนที่ชอบเนี่ยคือซีนไหน
เออซิ
อืม
อะแกก่อนเลย
มีหลายซีนเอาดีๆแป๊บ ขอเริ่ม ซีนแรกที่ฉันชอบก็คือซีนนี้เลย ปึ้งที่อยู่ในตู้กระจกมันทำให้ฉันนึกถึงแบบ
อืม
Doctor Strange อะ Doctor Strange ที่เหมือนมันจะมีซีนหนึ่งที่แบบด็อกเตอร์อะอยู่ในตู้แล้วมันทำให้ฉัน remind ถึงฉันก็เลยแบบ เอ้ยชอบ แล้วก็อีกซีนหนึ่งนี่ที่ฉันบอกว่าเหมือนเป็นโลกที่แบบพังไปแล้วเหมือน
อืม
อืม
dystopia อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือข้างล่างอะแม่งพังหมดแล้วแต่ข้างบนคือแบบ
อืม
ไซไฟเกินคุณนะ เนี่ยฉันชอบแบบความ CG ข้างหลัง
นางมาทำลาย
แล้วก็อีกซีนหนึ่งที่ฉันชอบ นี่อยู่บนตึกตึกประโยคเหรอ นี่ มีความแบบยังน่ารักอยู่นะไอตรงไอติมแป๊บนึงนะ
อ่า อันเนี้ยเหรอ
นี่ฉันชอบแล้วตึก colorful เกิน
คือฉันจะมาทำลายล้างโลกนะแต่ขอแวะกินไอติมก่อนอะไรเงี้ยเออ
ขอติดแบลก่อนอ่ะตึกสีชมพูนะตึกสีฟ้านะ
อืม
เออฉันขออีกซีนหนึ่งแป๊บนึง
ไอติมปลอม
ทั้ง MV ละ
ยังนี่ฉันชอบซีนนี้ฉันชอบอีตึกส้มอลาม นี่
เออ
แกมันสวยนะแบบ
เหมือนฉากในหนังไซไฟ
เนี่ยแก สักอย่าง
อือหือ
เออมันแบบอุ้ยฉันชอบอะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะแล้วแกชอบซีนไหน
ฉันชอบซีนนี้เหมือนกันเพราะว่า
แกฉันดูไปดูมารู้สึกเหมือนเทียน
เทพรรษาเหรอ
เทียนพรรษากำลังละลาย
เกลียดอ่ะ
มูลีมาก
แต่มันมีแบบ เว
ประตูประตูปะ
ใช่มันคือประตู อันเนี้ยแหละมันดูแบบ
อ่ะ สีนี้เหรอ
ยิ่งใหญ่ใช่ชอบซีนนี้เพราะว่าแบบเออพอเนี่ยแหละมันด้านหลังมันดูยิ่งใหญ่แล้วก็แบบโลโก้วงปังยัง
นี่แกดูดี
เฮ้ยมีอันนี้ด้วย
ติดแมวติดแบล
ยังติดเหมียว <laughs> ติดเหมียวติดอะไรอุ๊ยนี่มีไดโนเสาร์เวอร์แล้วมันมีอะไรกว่า
ติดแบล เฮ้ยมันดูมีอะไรซ่อนอยู่นะ
ไม่รู้
แกนี่คือฉลาม
จรวด เออนี่ฉลามอะไรอีกเหรอ
หรืออาจจะใส่ใส่ไป
เฮ้ยแต่มัน
ไอติมนี่ไอ
แกแต่มันใส่สัตว์เข้าไปอ่ะถ้าน้องใส่
ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรปะ
เพื่อความน่ารักหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
เดา
แต่ BADVILLAIN นะแต่ชื่อวงชื่อ BADVILLAIN นะแต่น้องตั้งใจใส่เป็นอะไรปะเครื่องหัวน้องคนเนี้ย
เออ ทุเรียน
ไม่ใช่ เป็นแบบไดโนเสาร์หน้ากากทุเรียนเนาะ
ไม่น้องคนเนี้ยคือยืนอยู่บนเครื่องบินอะ
เออ
จะบอกว่านักบินอวกาศก็ไม่ใช่
ไม่มันอาจจะเป็น มันอาจจะเป็น feel นักบินอวกาศไหมที่เขาใส่ที่ครอบอะ
อ่า
แต่อันนั้นเขามีกระจกนะแต่อันนี้ไม่มีอะไรเลย
เออ
เหมือนเป็นออฟฟิศเฉย
แต่คิดว่าอาจจะมี
แต่นักบินไม่มีหนามที่หัวแบบนี้เนาะ
แต่
ๆท่อสัญญาณปะ
เอาไม่รู้
แต่ละคนน่าจะมีพลังพิเศษหรือเปล่า เพราะว่าน้องผมชมพูอะเดินผ่านแล้วก็แบบของละลายอะไรอย่างเงี้ย
ละลาย อ๋อแล้วก็มีอีกคนนึงที่แบบว่าเหมือนยกของขึ้นแบบจะชี้นิ้วแล้วยก
เออ
เออ
ของลง
ฉลาดหลัก
เออ
เริ่มมีอะไรละเริ่มมีอะไรละ
แหลม เริ่มเออ เริ่ม make sense
แกเหมือนหนังหนังหนังอะไรแบบ พวกพลังพลังพิเศษอะ
adventure อะไรอย่างงี้
อืม
เออแบบพวกตัวร้ายมันก็มีพลังเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ๋อคือเหมือนตอนที่ฉันเป็นชั่วโมงอื่นใช่ปะเหมือนตอนที่สมัย
เออ
EXO อะ
อ่า
แล้วมีพลังวิเศษแต่ละคนบางคน teleport ได้บางคนแบบ
เออ เอ อ
เออ warp ได้อะไร
ลมดินฟ้าอากาศ
เออเออ
อย่างนั้น หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ต้องรอดู MV ถัดไปป่าว่าแบบทุกคนจะยังมีพลังนี้อยู่ป่ะเออ
pattern จะเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ยอันเนี้ย
อืม
แบบพวกตัวร้ายอ่ะ
ก็อาจจะไปก็อาจจะต้องเข้าไป support น้องเยอะๆเออเพื่อที่จะให้น้องแบบผลิตออกมาอีกไวๆอ่ะยังเอ้ยฉันยังไม่ได้ถามซีนที่แกชอบเลย
เออ
ซีนที่หล่อนชอบคือ
จริงๆฉันชอบตอนเปิดนะ
อยู่ในตู้กระจกใช่ปะ
ตอน ใช่ตอนเปิดมาก็เหมือน feel แบบชุดนักเรียนอะไรเงี้ย แล้วก็แต่งหน้าแบบอะไรอย่างเงี้ย
มันจะต่อยกันปะ
เออฉันก็ไม่นึกว่าหลังๆจะเป็นแบบ
เออแต่อันนี้
feel แบบ
ล้ำออกไปเลยแต่อันนี้ก็คือดูแบบไม่ปกติแล้วแบบ
เออ นักเรียนยกพวกตีกัน
ที่ปิดตาสีเงินมีขาวอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันเท
เฮ้ย่เห็นปะ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่เออแต่มันมีความญี่ปุ่นนี้เหมือนกันเพราะ
ฉันชอบ ตอนเปิด
เออใช่มันมีความที่
ญี่ปุ่นมันชอบตีกันอะแบบเป็นวัยรุ่นญี่ปุ่นอะ
เออ แล้วลุค outfit อะไรอย่างเงี้ยคอตรง costume
นี่ไงนี่อ๋อแต่ว่างงฉากนั้นนิดนึงฉากเปิด แล้วก็แบบเนี่ยใครเดินมา
แบกี้
ใครเธอเป็นใครอะไรเงี้ย
น่าจะ member สักคนไม่แต่ว่าเออแต่ MV ก็ไม่ใช่เลยนะว่าใครเดิน ถูกปะ
เออไม่รู้อะ
หรือมีใครสังเกต ไหมว่าแบบไอคนที่เดินมาคนเดียวนี่คือใครกรรมการ
เออ
<laughs> ก็ไม่รู้
เออเออฉันก็ไม่รู้ แบบเอ๊ะทำไม
ก็คือนี้ป่ะคือไม่ใช่
ทำไมเดินมาคนเดียว ไม่ใช่
นี่ไงคือคนนี้เออ
คนนี้เหรอ อ่าหัวโจกเหรอ
เป็นกรรมการเป้งยกที่หนึ่งอะไรอย่างนั้น
นี่นี่
นี่ไงเออใช่
คนคนนี้ปะ
ใช่ใช่
คนนี้
อ่า
ดูญี่ปุ่นมากเลยอ่ะ
ก็ประมาณนี้
ใช
อ่ะ
่
สำหรับคนที่เข้ามาดูไม่ใช่สำหรับ เราที่ดูครั้งแรกเต็ม10ให้เท่าไหร่
เออ
อืม
ฉันน่ะให้ประมาณ9ละกัน คือ MV ดี สาวๆแบบน่ารักแล้วก็แบบฉันชอบความแบบไซไฟแต่ว่าที่อยากหนึ่งคะแนนก็คือจริงๆอ่ะ อยากให้มัน ขอไปดู ตัว
เพลงอื่นๆเหรอ
อือหือ
คำแปลเพลงก่อนหรือว่าอาจจะด้วยเพลงอื่นๆด้วยคือ
อืม
อยากฟังแบบ คือไม่แน่ใจว่าเพลงในน้องมีอัลบั้มเป็นยังวะ
ฉัน
น่าจะว่าน่าจะเคยมีแล้วเออ
เหมือนจะมีเพลงก่อนหน้านี้อีกเพราะว่าน้องเดบิวต์น่าจะ
อ่า
เขาบอกกับเหมียวน่าก็น่าจะ
หลายเดือนแล้ว
อืม
ออกมาแล้ว
ก็อาจจะไปติดตามเพลงอื่นๆอีกว่าแบบจริงๆมันสไตล์ไหนกันแน่หรือว่าแบบ
ของวงใช่ไหมอืม
หรือว่า จะมีความหลากหลายใน เพลงอื่นๆอีกไหมหรือว่าตั้งใจจะคีปอันเนี้ย
อืม
ไปเลยแล้วตุ้ม
อืม
อืม
เหมือน XG อะไรเงี้ย
เออ
อ่ะแล้วเตยเตยให้เท่าไหร่
ฉันให้10ฉันชอบ MV มากมันดูแบบอลังการ อลังการงานสร้าง CG แล้วก็แบบมันดูมีกิมมิคเล็กๆอย่างแบบแต่ละคนดูมีพลังอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ตอนจบที่แบบท่าปิดอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบไม่รู้ว่ามันเป็นท่าประจำตัวไหมแต่ก็รู้สึกว่าแบบเออมันเก๋ดี
ท่าไหนคะ
ถ้าอะไร
ท่าเนี้ย ตอนจบแกเห็นปะ
หรอ หรอวะ
<laughs> ตอนจบแกลองตอนจบมันเหมือนโจ๊กเกอร์เลย
อ๋อ
อ่
เนี่ย
แต่นางไม่ได้วาดอะไรที่มือ
า
เออใช่ ก็ไม่รู้ว่าแบบเพลงอื่นมันมีแบบท่านี้เข้ามาไหมหรือแบบมันเป็นท่าประจำวงล้อหรือว่ายังไง
อืม
เหมือนแบบ
อืม
อิจีป้าที่จะมีท่ามงกุฎอ่ะ
อืม
อืม
เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าชอบความแบบกิมมิคเล็กๆแล้วก็
อ่ะ อืม
ภาพสวยแบบดูแบบจัดเต็ม CG อะไรเงี้ยเลิศ
มันเหมือนหนังเหมือนกันนะ
เออถ้าจะเป็นหนังเรื่องหนึ่งได้เลยอะไรเงี้ยถ้าจะเป็น teaser หนังได้เลยอะไรเงี้ย ชอบ
ก็เป็น MV ที่ลงทุน
เออดูลงทุน
ลงทุนเลยก็แบบไม่ได้มาแบบไก่กา CG ก็เอาเรื่องอยู่นะอะไรอย่าง
ใช่
อืมคือฉันน่ะรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะตีตลาดแบบต่างชาติได้เพราะต่างชาติมันชอบความแบบ
เงี้ยว่า CG อืม
อะไรใหม่ๆอย่างเงี้ย
เออเออ
อะไร
อืม
อ่ะมี
ฉันให้เก้าความแบบ MV เขาใช้เออนั่นแหละอย่างที่ทุกคนบอกว่าแบบซีจง CG อะไรเงี้ยก็ดูอลังการ
เราชอบความแบบ costume เขาก็จะมีแบบกิมมิค เทๆอะไรอย่างเงี้ย
อื่ม
น่าจะแบบ custom หมดเลยปะคือหมายถึงว่า
เออใช่คิดว่าน่าอาจจะแบบทำขึ้นมา
สไตลิสต์นี้ก็ไม่ใช่เล่นๆนะคือหมายถึงว่า
เยอะ เออคือสมาชิกวงก็เยอะชุดก็ไม่ซ้ำเลยแล้วทุกคนก็เด่นหมดอะไรเงี้ย
ไม่มีใคร drop
อยากได้ชุดยีราฟอ่ะ
เออเออแกคิดเหมือนฉันเลยว่ามันคือยีราฟ
ไหนอะ แล้วมันคือยีราฟไหม
คิดว่ายีราฟอ่ะ
แต่ที่ฉันบอกตอน react ว่าฉันชอบน้องหัวชมพูคนไหนหัวชมพูวะ ไม่ก็เมื่อกี้คือมันจะมีซีนที่แบบน้องหัวชมพูแต
ใช่ที่ไปกินไอติม
อ๋อไม่หัวชม่อ๋อ
พอดูซีนเนี้ยไหนหัวชมพูของฉันวะ
แต่ฉันว่าอาจจะคนนี้
คนนี้เปล่า
หรอ
เออ ใช่คิดว่าใช่
ต่างคือต่าง
อ่า
อ่ะ
เยอะอยู่นะ อ่ะ โอเคก็ reaction เพลง ZOOM ของ BADVILLAIN ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งดิ้งๆเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะนอกจากนี้เรายังมี Line Open Chat ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้ามามอยมาพูดคุยกันว่าอยากให้ reaction เพลงไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะตามดูทุกข้อความเลยนะคะ
จะเดี๋ยวขึ้น QR code ไว้ให้
ใช่แล้วก็สำหรับใครที่เอ็นดูเราก็มีปุ่ม Donate ก็ฝาก Donate ให้ช่องทางช่องของเราด้วยนะคะ
กดคลิกเล่นๆก็ได้
คลิกเล่นๆเนาะ <laughs> สัก10 ครั้ง
เออสัก10 ครั้งกดครั้งไป
ก็ประมาณนี้ไว้คลิปหน้าเราจะมา react เพลงอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย